สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็อยู่กับบ้านสวนหนึ่งนิรันดร์นะครับ วันนี้ก็มาเตรียมท่อนพันธุ์นะครับ เป็นท่อนพันธุ์อ้อยคั้นน้ำสุพรรณบุรี 50 ก็เป็นสายพันธุ์ที่ผม ใช้คั้นน้ำขายมาอยู่เป็นประจำทุกๆปีนะครับ นี่นะครับ ดูตาอ้อยนะครับ มันก็จะเป็นช่วงปลายของอ้อยนะครับ นี่นะครับ มันก็ยังมีกาบหุ้มอยู่ เพราะช่วงนี้ผมก็เริ่มที่จะ ออกขายน้ำอ้อยนะครับ ก็จะมีปลายอ้อยอย่างนี้ โดยหนึ่งลำเราจะตัด เหลือทางปลายไว้ประมาณสัก3ข้อตานะครับ 2-3 ข้อตาเหลือไว้ มันก็เป็นปลายอ้อยที่อ่อนนะครับ จะเหมาะกับการทำพันธุ์ แต่ว่า ถ้าเราเอาไปคั้นน้ำในช่วงนี้มันเป็นช่วงหน้าฝนนะครับ ถ้าเราติดปลายไปเยอะมันจะทำให้ น้ำอ้อยเราไม่หวานนะครับ แล้วก็ทำให้สีเปลี่ยนเยอะด้วย สีเปลี่ยนเร็ว ผมก็เลยตัดทางปลายออกประมาณ 2-3 ข้อนะครับ เพื่อที่จะ ลดการเปลี่ยนสีของน้ำอ้อยนะครับ ก็สุพรรณ 50 ก็เป็นอ้อย คั้นน้ำพันธุ์ที่ ใช้กันมานานนะครับ นิยมกันมาเนิ่นนานแล้ว ตัวผมเองก็ลองมาหลายๆสายพันธุ์นะครับ ก็ลองเอามาคั้นน้ำชิมหลายๆสายพันธุ์แล้วแต่ก็ ถามว่าในช่วงอายุ 8-9 เดือนนี้มันยังหาพันธุ์ไหนที่แบบจะสู้สุพรรณ 50 ก็ยังยากอยู่นะครับ เพราะว่าสุพรรณ 50 เขาจะหอมนะครับ เป็นอ้อยที่โดดเด่นเรื่องความหอมมากๆ เรื่องสีเรื่องอะไรก็ถ้าอายุไม่ถึงก็ จะมีอาการสีเปลี่ยนอยู่บ้างนะครับ แต่ว่าถ้า อายุได้แล้วก็ สีก็จะสวย ประมาณ 9-10 เดือนนี่ครับ แต่ถ้าเลย 1 ปีไปแล้ว แล้วก็เข้าหน้าแล้งจัดๆ เขาก็จะความหวานก็จะสูงขึ้นตามอายุนะครับสำหรับสุพรรณบุรี 50 นี่นะครับ ลักษณะตาอ้อย ตัวผมก็จะหั่นไว้ <coughs> 1 ท่อน 2 ข้อตานะครับ แบบนี้นะครับ นี่นะครับ ก็ ข้อตาละ 1 บาทนะครับ 1 ท่อน 2 ข้อตาก็ท่อนนี้ก็อยู่ที่ 2 บาทนะครับ นี่นะครับ ท่านใดที่สนใจอยากได้ ท่อนพันอ้อยสุพรรณบุรี 50 แต่ยังไม่แน่ใจว่า จะได้ของแท้ของปลอมยังไงก็ สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับ สุพรรณบุรี 50 จากพ่อค้าที่ขายน้ำอ้อยโดยตรงนะครับ นี่นะครับก็ 062-410-3055 ก็โทรติดต่อกันเข้ามาได้นะครับ ใครที่ต้องการท่อนพันธุ์ช่วงนี้ก็ จะมีค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะว่าผมก็จะไปตัดมาขาย น้ำอ้อยก็จะเหลือท่อนปลายไว้แบบนี้แหละครับ โอเคนะครับ ก็ขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้